เป็นคนไม่ซับซ้อน เอาตัวรอดไปวันๆ พี่ไม่คิดถึงวันพรุ่งนี้ แก้ปัญหาทุกอย่าง 98% ด้วยเงิน เงินน่ะไม่มี เดี๋ยวไปหาใหม่ได้ ตรงๆ กับคำว่ามึงพูดเอาแต่ใจ มึงต้องแยกให้ออกค่ะ แต่วันละฟ้าเมื่อตอนเย็นๆ จะเป็นเวลาที่ชิบหาย
ต่อไปทุกคนมีความสุขกับตัวเองอะค่ะ
มันคือการลองอะไรใหม่ๆ
เราภูมิใจที่เราเป็นแบบนี้
ให้อภัยตัวเอง
ควรจะรักตัวเองมากกว่านี้
พยายามทำตัวเองให้ดี
คุณยังต้องทำคุณยังต้องสู้
คุณสู้หรือเปล่า
กลับบ้านไปส่องกระจกดูตัวเองอะ miracle ที่เราตามหามันอยู่ในกระจกนั่นแหละ คุณคือ miracle MOU เซ็นสัญญากับตัวเองซะ
MOU Miracle of You วันนี้ค่ะ เอ็นั่งอยู่กับไอดอลของเอเลย คือบอกได้เลยว่าตามมาตั้งแต่สมัยเรียนอะ <laughs> แล้วไปร้องเพลงที่ไหนก็คือเราตามไปทุกที่ค่ะ เย้พี่คิมเจนนิเฟอร์คิมค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ได้เจอพี่คิมตัวจริง ๆ แล้วนะคะ ต้องบอกว่าเปิดจอมาถ้าเจอพี่คิมทุกทีจะมีแต่เสียงหัวเราะ
ถ้าเป็นในการทำหากินน่าจะเป็นทรงนั้น การแสดงล้วน
ๆแล้วสิ่งที่เห็นในจอเนี่ยคือตัวจริงของพี่คิมหรือเปล่า
จริงกว่านี้คงไม่น่าจะใส่เสื้อผ้าแล้วแหละ
ก็คือเปลือยไปแล้วปลดเปลื้องจริง
ๆ เป็นคนไม่ซับซ้อน เป็นคนไม่ซับซ้อนเลยง่าย ๆ คนเลยจะมองว่าเป็นภาพลักษณ์เหวี่ยงวีน หรืออะไรจริงๆเป็นคนที่แบบไม่ซับซ้อนคือคิดอะไรก็พูดออกไปอย่างนั้น แต่ว่าพอมันอายุมากขึ้นมันก็จะเริ่ม คิดอะไรไม่ได้พูดออกไปหมดอย่างนั้น พูดในสิ่งที่คิดว่าพูดออกไปแล้วไม่เป็นปัญหา พูดออกไปแล้วไม่ขัดใจใคร พูดออกไปแล้วไม่ทำให้ใครเสียใจ พูดออกไปแล้วไม่เสียผลประโยชน์
อ๋อ แล้วตัวจริงของเจนนิเฟอร์คิมเนี่ยพอนิยามความเป็นเจนนิเฟอร์คิมคือยังไงคะ
เจนนิเฟอร์คิมจริงๆก็คือถ้านิยามจริงๆง่ายมากเลย เอาตัวรอดไปวันๆคำว่าเอาตัวรอดไปวันๆของพี่ในข้างในมันจะต้องวงเล็บอย่างดีที่สุด พี่จะไม่คิดถึงพรุ่งนี้ เวลาทำอะไรก็จะไม่คิดถึงว่าพรุ่งนี้ยังไง แต่คิดนะ ถ้าสมมติโปรเจกต์นี้มันเป็นอย่างนี้ ผลที่ตามมาคืออะไรคิด แต่ถ้าพรุ่งนี้เป็นยังไงไม่ได้คิด
ไม่ได้คิด
คิดแค่ผลที่ตามมาจากการทำอย่างเงี้ยมันเป็นยังไง คือการเอาตัวรอดไปวันๆนี้ก็คือทำปัญหาให้มันน้อยลงปัญหาที่เกิดขึ้นจากตัวเราเองให้มันน้อยลง ถ้าเป็นปัญหาของคนอื่น ต้องปล่อยเขาไปแล้วว่าเอ้ยมันเป็นของคนอื่นเขานะ ฉันเกลียดนี่ตอแหลเก่งมาก ฉันเกลียดอีนี่มากเลยอ้าวปัญหาของเรา
ไม่ใช่ปัญหาเขาแหละ
การตอแหลเป็นปัญหาของมัน แต่ถ้าเราไม่ชอบความตอแหลของมันเป็นปัญหาของเรา
เป็นปัญหาของเรา
เรื่องของเรื่องก็คือปล่อยวาง
เพราะถ้าเราไปแสดงออกก็เริ่มจะเป็นปัญหาเราแล้ว
ใช่ก็เลยกลายเป็นว่าขจัดปัญหาที่เกิดขึ้นจากตัวเราให้ได้มากที่สุด แล้วก็ในชีวิตของพี่ก็คือการ แก้ปัญหาทุกอย่าง 98% ด้วยเงิน
คือใช้เงินแก้ปัญหา
ใช่พี่มองว่าอันนั้นแหละ
อืม
อย่างสมมติแบบไอเรื่องพื้นฐานเนี่ยไม่สบายไปหาหมอก็ต้องใช้เงินแก้ปัญหาเอาแค่หิวคุณไม่สามารถขจัดความหิวได้โดยแบบไปหยิบอะไรที่มันฟรีมาได้คุณต้องใช้เงินแก้ปัญหาถ้าสมมติปัญหาเกี่ยวกับการทำงานของเราหรืออะไรรอบๆข้างเราเอาเงินฟาดไป
ก็ต้องใช้เงินเออ ไม่มีเงินนะเออ อืม เออ
เท่านี้ง่ายขึ้นหรือยังงาน
ง่ายเลยพี่คิมเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เด็กๆเลยไหมคะ
เกิดมาจากครอบครัวที่เป็นนักการพนันนะ
อ๋อ
มันจึง อย่าบอกว่าแค่เงินเป็นเรื่องของการแก้ปัญหาเลยเงินคือปัจจัยหลักเงินคือหัวใจของการใช้ชีวิตของบ้านพี่เลย
เงินคือกลไกในการทำงานเลยแหละ
เงินคือกลไกเลยค่ะบางคนก็บอกว่าเงินซื้อฉันไม่ได้หรอก
ถ้าไม่มากพอนะ
ถ้าไม่มากพอมันแต่ทุกวันนี้ต่อให้มันมากพอขนาดนั้นแต่ถ้ามันขัดกับตัวตนของเราจริงๆอ่ะขัดกับตัวตนในที่นี้หมายถึงว่ามันทำให้มึงเสียชื่อได้ทำให้เราเสียความเป็นตัวเรา
หรือไปต่อยาก
ไปต่อพี่ไม่คิดถึงวันพรุ่งนี้พี่ไม่รู้ว่าคำว่าไปต่อคืออะไรแต่พี่รู้สึกว่าคนเนี้ย
อืมอืม
เราต้องไปงานเนี้ย
อ่า
ฉันไม่ชอบคนนี้เลย ฉันไม่ไปงานนี้
เริ่มเป็นปัญหาแล้วนะเราเริ่มเป็นปัญหาตัวเองแล้วนะ
เกิดฉันไม่ไปงานนี้แต่ว่าเราเริ่มเป็นปัญหาของตัวเราเองก็คือไม่ไปงานนี้แล้วเป็นไงไม่มีกินใช่ไหม ก็ยังพอกินได้อยู่พอได้กินอยู่แต่ถ้าไม่มีกินแล้วยังต้องไปบางครั้งพี่จะยอมไม่มีกินเลย
เออ จริงเหรอ
ใช่เพราะพี่ถือว่าสมมติการเป็นนักร้องอ่ะ มันเป็นการสร้างความสุขให้คน
อืมใช่
แล้วก็พี่จะถือว่าทุกครั้งเลยคนดูผู้ว่าจ้างเป็นเจ้านายชั่วคราวเวลาที่พี่เท้าแตะพื้นที่อยู่ในงานมันก็จะกลายเป็นว่าเราจะต้องทำ เรื่องทุกเรื่องให้มันตามใจเขา
คือองค์ลง <laughs>
มันจะเป็นองค์รวม
อ่า
อย่าบอกว่าองค์ลงกับพี่ไม่เคยมีเลยคำว่าองค์ลงมีแต่องค์รวมว่า เขาจ้างเรามาเสียเงินขนาดนี้เราต้องทำอย่างนี้แต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่พี่รู้สึกว่าต้องกลับมาถามตัวเองว่านี่ใช่เราเหรอ
อืม อืม
นี่เป็นตัวมึงไหมเนี่ย
อืม
เอาเงินมาซื้อได้ขนาดนี้เป็นไหมเป็นไม่ได้จะรู้สึกเสียใจไปตลอดชีวิตเลยหรือรู้สึกผิดไปตลอดชีวิต
อืม
เราจะไม่ทำสิ่งนั้นเพราะว่าเงินน่ะไม่มีเดี๋ยวไปหาใหม่ได้มื้อนี้ไม่มีกินก็ยังอดได้แต่การที่อะไรปล่อยให้อะไรมันเกิดขึ้นกับชีวิตเราแล้วมันแก้ไม่ได้อะวันหนึ่งเรามีเงินเยอะแยะเราไม่สามารถเอาเงินนี้ไปกลบต่อความภาคภูมิใจความภาคภูมิ
มันคือศักดิ์ศรีเราไหมพี่คิม
ไม่มีเป็นคนไม่มีศักดิ์ศรี
<laughs>
พี่ขอโทษจริงเพราะพี่จะพูดแต่ว่าไม่อยู่ตลอดคือบางครั้งเนี่ยในการเป็นพี่เนี่ยคนจะเข้าใจอยากแต่ตัวจริงๆของพี่มันก็จะเป็น
เออ มันก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง
อีกอย่างหนึ่งซึ่งไม่ค่อยได้มีโอกาสที่จะพูดสักเท่าไหร่
แล้วเวอร์ชั่นไหนคือตัวจริงอะพี่คิม
เวอร์ชันที่เอาตัวรอดได้นั่นแหละก็คือตัวจริง
ก็คือตัวจริง
ทุกครั้งที่เอาตัวรอดได้ในแต่ละเรื่องว่า ใช้เงินแก้ปัญหานะทำนู่นทำนี้ตัวจริงของพี่ทั้งนั้นเลย
อ๋อ
จริงๆ
อือฮึ
คือตัวจริงของพี่มันจะเริ่มจากมารยาทก่อน
อืม
ไม่ชอบคนนี้เนาะแต่เป็นมารยาทที่เราจะต้องทักทายเราจะต้องคุยเราจะต้องพูดอย่าเล่นกับระบบ ระบบมันจะชนะเราเสมอ
<laughs> เออมันจะตีกรอบเรามา
แล้วก็มันจะตีกรอบเราไว้
แล้วเราก็เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กๆเลยหรือว่าเราเพิ่งแบบด้วยการผ่านประสบการณ์จนเราตกผลึกแล้วรู้สึกว่าเนี่ยแหละอ่ะเข้าใจแล้วชีวิต
จริงๆแล้วมันอยู่บนพื้นฐานของตัวพี่เองมาตลอดชีวิตจนถึงวันนี้ตัวพี่ตัวนั้นก็ไม่ได้เปลี่ยนไปเพียงแต่
อืม
ใช้มารยาทตีกรอบมันไว้
อืม
ใช้หน้าที่การงานตีกรอบมันไว้อายุมากแล้วเลยเลข5ไปแล้วอะพอเราเริ่มอายุเกิน50ไปแล้วอะเราก็จะมีคำว่าวัยวุฒิผู้ใหญ่ทำสิ่งนี้ไม่ได้
อืม อืมอืมอืม
ผู้ใหญ่พูดเล่นแบบนี้ไม่น่าเคารพ
ไม่น่าเคารพ
หรืออันใดก็แล้วแต่เราก็จะตีกรอบมันไปเรื่อยๆค่ะ
อ๋ออันนี้เอกคิดมาตลอดเลยนะทุกครั้งที่ดูรายการของพี่คิมอ่ะเอกจะมีคำถามว่าเด็กหญิงคิมอ่ะ ก่อนที่จะมาเป็นนางสาวคิมพูดอมตะในทุกวันนี้อ่ะเด็กหญิงคิมมาเป็นยังไงอะพี่
เป็นเหมือนทุกวันนี้ค่ะเพียงแต่ไม่ระแวดระวังไม่ได้ถูกกำกับด้วยมารยาทนักไม่ได้ถูกกำกับด้วยความเป็นผู้ใหญ่หรือหน้าที่การงานหรือความรับผิดชอบไม่ได้ถูกกำกับด้วยสิ่งเหล่านั้นแค่นั้นเองจริงๆพี่เป็นเหมือนสมมติคนชอบพูดว่า
จริงๆเลย
ทำไมอ่ะก็ฉันพูดตรงฉันพูดตรงๆเราเข้าใจว่าคำพูดก็ฉันก็คนตรงๆพูดตรง
พูดตรง อืม
พอแก่มาเรามีวัยวุฒิและคุณวุฒิรวมกันประกอบกับมารยาทของเราด้วย เราจะบอกว่าตรงๆ กับคำว่ามึงพูดเอาแต่ใจมึงต้องแยกให้ออกค่ะ
พูดตรงกับพูดแรงไม่เหมือนกัน
พูดตรงกับพูดเอาแต่ใจค่ะพูดแรงก็คือสับเซตของเอาแต่ใจ
อืม เออ
พูดทำร้ายจิตใจคนอื่นก็คือสับเซตของเอาแต่ใจ
อ่าฮะ
การพูดตรงๆในระบบของความเป็นผู้ใหญ่ก็คือพูดแล้วไม่กระทบกระเทือนอาจจะแดกดันได้เล็กๆน้อยๆอาจจะประชดประชันได้เล็กๆน้อยๆแต่ไม่พุ่งเน้นไปในการแบบทำให้คนนั้นแบบเสื่อมเสียหรือเสียอกเสียใจอันใด
อืม ก็คือไม่จำเป็นจะต้องไปแรง
ไม่จำเป็นจะต้องไปแรงพี่ถามว่าแรงไปเพื่อ
เออ
เพราะว่าเราสังเกตดีๆเนาะ ไม่เคยมีใคร ได้อะไรจากการโมโห หรือได้อะไรจากความรุนแรงเลย
จริง
ล้วนแล้วแต่คนที่ได้ประโยชน์จากมันคือคนที่พูดจาดีๆต่อให้พูดโดยมารยาทหรือเสแสร้งก็แล้วแต่หรือสร้างภาพก็แล้วแต่เขาจะได้สิ่งดีๆเพราะ
ก็คือต้องซอฟต์หน่อย
มันต้อง soft ลงมาโดยที่แบบไม่ได้ soft แค่การแสดงนะคะ soft จากจิตใจเราไม่งั้นมันเป็นการแก้พอปลายทางปั๊บต้นทางมันยังเป็นเหมือนเดิมอยู่อ่ะ
อืม ก็ไม่ได้
มันก็จะไม่ดีค่ะเราไม่สามารถที่จะแบบการ soft ของเราถ้าเกิดว่าเราแก้ปลายทางมันเหมือนเรามีเครื่องกรองน้ำต้นน้ำน้ำสกปรกมากเลยบำบัดน้ำก่อนค่ะไม่ต้องทำให้มันยุ่งยากปล่อยวางมาตั้งแต่เริ่มต้นก่อน
อืมอืม อืม
เมตตาตั้งแต่เริ่มต้นก่อนว่าอย่ามีเรื่องกับกูเลยจะบอกนึกในใจอย่ามีเรื่องกับกูเลย
<laughs> อย่าแกว่งเท้าเลย
อย่ามีเรื่องกับกูเลย ตัวเองจะคิดเสมอว่าตัวเองเป็นเหมือนรถถังคันใหญ่ๆเป็นรถคันใหญ่ที่จอดนิ่งๆอยู่ในโรงจอดรถ
อืมอืมอืม
ของเรานานๆทีเราก็กลับช้าๆออกไปถ้าเมื่อไหร่ใครอยากชนฉันแค่ฉันจอดนิ่งๆแกมาชนเฉยๆนะแกก็จะพังยับทั้งคัน
นั่นน่ะสิ
อย่าให้ฉันอ้องออกแรงไปชนปัญญาก็คือการมีสติแล้วต้องมีปัญญาด้วยสติก็คือทันตัวเองว่ากำลังโมโหเนาะ
อืม
มีปัญญาก็คือแล้วจะแก้ไขมันยังไง
อืม
นั่นคือสติ เรียบร้อยแล้วว่า ฉันเริ่มรู้สึกว่าคนนี้ มันสะกิดต่อมเลวของฉันแหละอย่างเงี้ยสะกิดอารมณ์ฉันแล้วแต่พอปัญญามันมาก็คือทำยังไงดีล่ะจำเป็นด้วยเหรอจะต้องถ้ามันเลวมาเราต้องเลวกลับก็ไม่จำเป็น
คือเอรู้สึกว่าพี่คิมมีภาพของความขั้วตรงข้ามอยู่ในตัว อันนี้จากมุมมองเอว่ามุมมองเอด้วยมุมมองผู้ชมด้วยเหมือนกันนะคะ เช่นมีความชัดเจน มีการแสดงอารมณ์แบบชัดเจนหรือบางคนรู้สึกว่าแบบพี่คิมนี่ออกแนวเวียงเวียงวินวีนแต่ภาพหนึ่งเป็นภาพอย่างเงี้ยกับอีกภาพหนึ่งที่รู้สึกคือคนน่ะเอว่าคนทุกคนจะรู้สึกได้ว่าพี่คิมจิตใจดี
ก็จะเป็นคน
มันเป็นขั้วตรงข้ามนะพี่คิม
ด้วยความการแสดงของเราเนี่ยเป็นคนพูดเสียงดังคนจีนนะคะแต่ว่าเอาจริงๆแล้วอ่ะพี่จะพูดเล่นพูดเสียงดังก็ต่อเมื่อพี่ กระเซ้าเย้าแหย่แต่เมื่อไหร่ที่พี่โกรธพี่จะเงียบ
อ๋อ
แล้วจะไม่เหวี่ยงแล้วไม่วีน แล้วไปเลยนิ่งแล้วไปเลยคือพี่จะเป็นคนที่ไม่เคยเดินออกจากงานไปเฉยๆอย่างนั้นนะคะ
อืม
ทำงานจนเสร็จไม่มีใครรู้ว่าถ้าเราไม่พอใจขนาดนั้นถ้าเป็นคนอื่นคนอื่นคงออกจากงานไปแล้วกลางงานเลยกลางเวทีนั้นเลยแต่พี่จะไม่ทำงานนี้ให้เสร็จแล้ววิธีการจัดการของพี่ก็คือไม่ว่าเจ้านี้จะจ้างฉันด้วยเงินขนาดไหนฉันก็จะไม่มาอีกแล้วแต่พี่ไม่เคยเอาความโกรธของพี่เป็นที่ตั้งแล้ว เดินออกไปหายเฉยๆทำให้แบบทีมงานทั้งหมดชิบหายไว้ป่วง
<laughs> เออก็ถูกต้องก็จริงด้วยความที่เราก็โตแล้ว
ไม่อยากให้ใครมาร้องเพลงนี้แบบแต่วันละฟ้าเมื่อตอนเย็นๆจะเป็นเวลาที่ชิบหาย ถ้ายีนี่มาปั๊บเนี่ย
กำลังเคิมอยู่เลยอ่ะ
คือไม่อยากให้มันเป็นคำนี้ทุกครั้งเลยก็รู้สึกว่าตัวเองมากับเสียงแบบนั้นก็
อ๋อ
ควรจะเป็นอย่างนั้นก็ไม่ต้องคิดซับซ้อนอะ จับเร็วๆให้ได้ปุ๊บปล่อยเร็วๆ
พี่คิมถ้าชีวิตนี้ไม่ร้องเพลงจะทำอะไร
พี่ว่าถ้าพี่ไม่ร้องเพลงพี่จะต้องเป็นผู้ทรงอิทธิพลในเรื่องของสีเทา
เอกก็ว่างั้นนะ <laughs> มันนั่งอยู่นี่ยังแบบ feel ได้ถึง
แต่ว่าเป็นคนใจถึง
เป็นคนมีรังสีบางอย่างอ่ะ
เป็นคนใจถึง
เออ
หมอดูคนแก่ๆเคยพูดไว้ว่าคุณเนี่ยนะเป็นคนที่มีดวงที่มีลูกน้องเป็นนักเลงแล้วใครมันจะปกครองนักเลงได้ถ้ามันไม่ใช่มาฟงมาเฟียอันใดก็แล้วแต่
อืม จริงเลยนึกภาพออก
ซึ่งพี่ว่าจริงๆมันไม่ได้มาจากความไม่ดีในตัวพี่อะไรแต่มาจากความใจใหญ่ ความเลี้ยงคนพี่จะเป็นคนใจใหญ่พี่เป็นคนเลี้ยงคนพี่บอกตรงๆนะคนอื่นอาจจะแบบจะมีภาพอะไรไม่รู้แต่พี่อ่ะเป็นคนที่พี่เอาตัวรอดไปวันๆจริงๆสมมติ
อืม
ใช้เงิน ยังไม่แก้ปัญหาใช่ไหมพี่เอาเงินฟาดไปแล้วยังไม่จบใช่ไหมต้องใช้คน ได้ใช้ปืน
เราก็ทำ
จะให้ฉันหว่านล้อมหรือจะให้ฉันข่มขู่ แต่ในนั้นมันจะไม่มีคำว่าข่มขู่อยู่ในนั้นเลยไม่มีพยางค์ไหนที่แปลว่าข่มขู่แต่น้ำเสียงพี่กำลังข่มขู่อยู่
โอ้ยซื้อ อืมอืม
แค่พี่ได้ในสิ่งที่พี่อยากได้มาโดยที่ไม่ได้สะเทือนประเทศชาติอะ
อ่านี่เมื่อกี้
ไม่ได้ สะเทือนประเทศชาติหรือผู้คนใดๆแต่ว่าแค่เคลียร์ทางขอเคลียร์ทางเนี่ยเขาจะเข้าซอยเล็กๆเนี่ยเคลียร์ทางนิดนึงฉันรู้ว่ารถเก๋งเข้าไม่ได้เอามอเตอร์ไซค์เข้ามันไม่ให้เข้าเอาคนเข้าไปมันก็ไม่ให้เข้าอีก
อืม
เอาเด็กเข้าไปได้คนตัวเล็กๆอะเหมือนเด็กเอาเด็กเข้าไปส่งสารนี้ให้ฉันทีคือพี่ก็จะกลายเป็นว่าพี่ถนัดอะไรสีเทาๆ
มีเว
ในเวนั้นไม่ว่าจะแต่ว่าหมอดูเขาบอกแล้วว่าไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของร้านอาหารหรือจะเป็นอะไรอันใดก็แล้วแต่คุณจะเป็นคนที่เป็นที่รู้จักเป็นที่เกรงอกเกรงใจ
เออ อืม
เขามองว่าอย่างนั้น
นี่นึกถึงบริการหลายอย่างมากรวมทั้งการทวงหนี้ด้วย
ไม่น่าจะทวงนี่น่าจะไปรับจ้างตบผัวเก่า
เออ <laughs>
อุ้มผัวเก่าอะไรเงี้ย
อันนี้ก็นึกภาพออกพี่คิมเอว่ามีผู้หญิงมากมายในวัยที่อาจจะเด็กกว่าพี่คิมหรือมากกว่าพี่คิมเนี่ยที่เขาเองก็ เรียกว่าอ่ะใช้ชีวิตมาใกล้เคียงกันคือเป็นสาวโสดบ้างหรืออาจจะเป็น single mom บ้างเอว่าพี่คิมมาเป็นไอดอลของสาวๆกลุ่มเนี้ยก็จะมี feeling ที่รู้สึกว่าถ้าเราไม่มีแฟนอะชีวิตเราไม่มีความสุขอะ เออหรือมันยังไม่ complete พี่คิมอยากจะบอกเขายังไงอะ
ไม่มีอะไรก็ช่าง แต่ไม่มีเงินไม่ได้ถามว่าตอนรักอ่ะต้องใช้เงินไหมเอาง่ายๆเนาะอาจจะพูดตรงไปตรงมานิดนึงหลังจากมีเซ็กซ์เรียบร้อยแล้วในมนุษย์ปกติทั่วไปเราจะหิวถ้าเราไม่นอนหลับไปเลยต่อให้เราแอบหลับไปเลยตื่นเช้ามาเราก็หิวเพราะฉะนั้นเราก็ต้องกิน
เราก็ต้องกิน เออ
ดังนั้นตอนนั้นคือมีคู่มีดีนะอะไรเงี้ย เราก็ยังต้องใช้เงินอยู่เลย
เออ
อย่านับภาษาอะไรกับการที่แบบมีปัญหาอยู่คนเดียวแล้วมีปัญหาแล้วก็มันก็ยังต้องใช้เงิน
อืม
ถามว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันจะต้องใช้เงินหมดอะค่ะเรา เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอะสิ่งที่เราไม่มีเราก็จะให้ลูกเรา
อืม
สิ่งที่เราลำบากเราก็ไม่อยากให้ลูกเราเจอ พ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ต้องใช้เงิน
สาวเดี่ยว
มีผู้หญิงคนหนึ่งเคยบอกพี่ไว้ว่าการเป็นผู้หญิงอะ
เออ
มันก็หนักหนาแล้วเนาะเวลาเจ็บปวดจากความรักอกหัก หรือเศร้าใจอะไรมันก็หนักหนาเข้าไปอีกทีนี้ความหนักหนาเนี่ยถ้ามีเงินกับไม่มีเงินเสียใจร้องไห้อยู่ในห้องแคบๆเปิดพัดลมแอร์ก็ไม่มี ร้อนก็ร้อนหิวก็หิวแต่ตอนร้องไห้อยู่อาจจะไม่หิวแต่สักพักนึงจะหิวผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่า
เออ
เขาไม่เคยพาตัวเองไปถึงจุดนั้นเวลาเขาไม่สบายอกสบายใจอะไรอ่ะเขาร้องไห้ข้างแม่น้ำไรน์ในประเทศฝรั่งเศส
อืม
แล้วข้างหน้าเขาคือแชมเปญอกหักแบบมีคลาสที่สุดนี่คือของแท้อกหักของแท้มันเป็นอย่างนี้เองพูดจะแบบอกหักน้ำตาเช็ดหัวเข่าทุกวันนี้น้ำตาเช็ดหัวเข่าไม่ได้แล้วค่ะพุงดันอยู่ค่ะยังไม่นับนมเลยค่ะ
ใช่ไหมก้มยังไม่ได้เลย
ก้มก็ยังไม่ได้เลยกินหมูกระทะทุกมื้อจนแบบอกหักไปแล้ว
เออ
เงินสำคัญมากพี่ไม่ได้เป็นไอดอลของใครเลยพี่ยังเอาตัวพี่ไม่รอดเลยแต่พี่เกิดมาในครอบครัวของนักการพนันที่ทุกอย่างขึ้นอยู่กับเงินความมั่นคงของครอบครัวดังนั้นไม่ว่าโลกจะแบบถล่มทลายอะไรใครจะแบบว่าเกิดความเสียหายไว้ป่วงอะไรขึ้นก็แล้วแต่ฉันยังยืนอยู่บนคอนเซปต์เดิมคือ
อืม
กูต้องรอดทีนี้การต้องรอดของเราก็คือเราจะต้องขยันเราจะต้องหาเงินหาทอง เวลาหาเงินหาทองได้แล้วอะ โอกาสที่จะเลือกมันจะสูงขึ้นมาเองคุณไม่เห็นหรอว่าคนหน้าตาดีผู้หญิงหน้าตาดีส่วนใหญ่ก็หรือผู้ชายหน้าตาดีส่วนใหญ่ก็จะแต่งงานกับคนลูกผู้รักมากดีหรือคนมีเงินเงินจะช่วยเพิ่มโอกาสในการหาคู่ของเราแต่พี่ไม่ได้บอกว่าเป็นคู่แท้
อืม
แท้มันแท้ได้แค่ไหนคนอยู่กัน20ปีแล้วเลิกกันแท้ไหมอะ
ก็แท้ในระยะหนึ่ง
เราต้องบอกว่าเป็นระยะระยะเพราะว่าคนทำบุญร่วมขันกันมาขันเล็กแค่นี้ยังอยู่ไม่กี่ปีเราก็เลิกหรืออยู่ไม่กี่เดือนเราก็เลิกบางคนทำเป็นพานใหญ่เลยขนาดนี้เป็นพุ่มหรือว่าทำที
อืม อ๋อ ถึงเวลาเลิกก็เลิกกันเออ
ใช่บางคนก็แบบอยู่กันจนแบบแก่เฒ่ามนุษย์อะตั้งอยู่บนพื้นฐานเดียวเลยก็ คือความอยากมีอยากได้
อืม
ในทุกๆเรื่องแต่เรื่องเงินจะช่วยเพิ่มหรือไม่มันก็จะเข้ามาเองเหมือนแบบถ้าเราจะล่อมดเข้ามาอยู่ในบ้านเราน้ำตาลวางถูกไหมอีมดตัวนี้มันจะจริงใจหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> แต่มันมาตามน้ำตาลเช่นเดียวกันมันก็จะมาตามเงินตามอะไรดังนั้นพี่จึงบอกทุกๆคนว่าให้ขยันทำมาหากิน
ก็เช่นเดียวกันเออ อืม
ให้รู้จักทำมาหากินให้รู้จักพึ่งตัวเองบางคนก็ค่อยพูดไว้ว่าขยันน่ะอาจจะไม่รวย แต่คนรวยทุกคนขยัน
ถูกต้องเลยเอชอบีคำนี้มาก
ม คนคนหนึ่งพูดซึ่งแบบอู้คือเขารวบตึงไว้ให้เรียบร้อยแล้วใช่
เออ มันใช่เลยใช่
แล้วพี่ก็เลยเชื่อว่าทำยังไงก็ได้ต่อให้เราไม่รวยเราก็ขยันไปเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดคุณก็ไม่อดตายคุณไม่ไปแตะคำว่าอดตาย
จริง
คุณไม่ไปแตะคำว่าถ้าคุณไม่ได้อยากได้มากเกินไปคุณจะไม่แตะคำว่าติดหนี้ติดสินคุณไม่เปรียบเทียบมากเกินไปคุณก็จะไม่ต้องไปตะเกียกตะกายให้เหมือนใครดังนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันจึงสำคัญเห็นไหมยังวกวนมันอยู่ในเรื่องของการ
อืม ในเรื่องของเงินอยู่เลย
เงินและการพึ่งพาตัวเองและอีกเรื่องหนึ่งที่พี่มาเข้าใจในเพิ่งปี2ปีนี้คือความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่นั่นค่ะ
เออ แล้วมันอยู่ที่ไหนอะพี่คิม
ไม่รู้มันอยู่ที่ไหนเพราะว่าคนพยายามซะยิ่งกว่าก็ไม่ได้อะไร
อืมอืม
ความสำเร็จอ่ะมันอยู่ที่โอกาสหรือบางคนวงเล็บเขาเรียกมันว่าวาสนาเรียกมันว่าบุญหรืออะไรก็แล้วแต่พยายามให้ถูกที่ถูกทาง
เกี่ยวว่าวาสนาโอกาสแล้วก็ความ เนาะการที่เราลงมือด้วยนะพี่คิม
ใช่มันจะต้องมือไปเรื่อยๆแต่เราไม่รู้หรอกว่าวาสนามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่โอกาสนั้นจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่แต่ว่าเราอย่าได้คิดว่าอ้าวในเมื่อความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่นั่นไม่ต้องพยายามแล้วอ้าวอดตายค่ะ
อ่ะ เนาะจริงจริง
มันก็จะไปแตะที่จุดนั้นดังนั้นเนี่ยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่แบบพอแก่ตัวมาข้อเดียวที่ยังไม่เคยเปลี่ยนเลยคือเงินสำคัญที่สุด
เอว่าอันนี้เป็นจุดยืนที่ชัดเจนมากๆเอได้ยินมานานมากแล้วจากพี่คิมแล้วก็เห็นภาพชัดจริงๆนะว่าเวลาที่เราเสียใจเราเสียใจอย่างสวยๆคลาสสิกคลาสสิกดีกว่าที่เรามานั่งเสียใจแบบงงๆ
เช็ดน้ำตากับหัวกับไม่ได้กัดก้อนเกลือกินไม่มีจริงโซเดียมสูงมากค่ะคุณกินมาม่าแทนไปก่อน เงินน่ะจะเป็นสิ่งที่ซื้ออิสรภาพแรงบันดาลใจของเราอ่ะคือคุณธรรมฮะ หน้าตาเป็นไงคุณธรรมเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเราไม่มีปัญญากินเราอย่าไปด่าเขา
Miracle ของพี่คิมคืออะไรคะ
เงิน